พูดอะไรวะน่ารำคาญชิบหายเลย ไปนั่งที่อื่นเลยไป พวกคนอีสานพวกมึงน่ารำคาญว่ะ
โอ๊ย ก็เรื่องของมึงตัว ซุ่มกูก็บ่ได้เว้านำมึง หล่อก็บ่หล่อแถมยังปากหมาอีกต่างหาก
มึงหุบปากเลยนะอีกระเทย กระเทยอีสานแบบมึงอะอนาคตอะก็คงไปขายตัวอยู่พัทยาแหละมั้ง ส่วนเพื่อนมึงอีกคน อนาคต ก็คงจะไปขายตัวเป็นกะหรี่เหมือนกันนั่นแหละ เออ มึง แม่งอยู่โคตรยากเลย ใช้ชีวิตก็ลำบาก
เออ แล้วมึงจะไปเรียนที่นั่นทำไมวะ
โอ้ กูไม่ได้อยากมาที่นี่ตั้งแต่แรกเลย แต่พ่อกูอะบังคับให้กูมา เห็นบอกว่าเอกนิเทศที่เนี่ย จบมามีคนเก่งๆ โอ้ย ไม่ถามกูสักคำเลยว่ากูอยากมาหรือเปล่า
เออ กูได้ยินว่าแม่งที่นั่นน่ะโคตรบ้านนอกเลยใช่ไหมวะ
จริง แม่งโคตรบ้านนอกเลย โอ้ย แล้วคนอีสานนะ แม่งมีคนสกปรกสกปรกอี แหละกูโคตรหยะแยงเลยว่ะ เฮ้ย นี่มันยากจังวะ
เออเออมึงเมื่อวานน่ะ กูไปฟังลำมา โคตรม่วนเลย เลิศว่าซั้น
อุ๊ยมึงคือบ่ชวนกูแหน่กูก็อยากเบิ่งคือกัน อืม เออ อานี่ยาสีฟันที่ฝากซื้อ
อุ๊ย ขอบคุณเด้อเธอ ยาสีฟันจัมโบ้สไมล์ที่ฉันหา หาซื้อยากแฮงแฮงเดะ
แม่นยาสีฟันตัวนี้นะใช้ดี คนใช้หลายบักคักเลย เนี่ยฉันก็เพิ่งได้มาหลอดเดียวนี่ล่ะ เธอลองเอาไปใช้เบิ่งเด้อรับรองว่าแปรงปุ๊บกลิ่นปากหายปั๊บ แถมยังช่วยให้ฟันขาวเร็วขึ้นบักคักเลย
อุ๊ย รู้แล้วนะฉันก็ตามรีวิวมาหั้นล่ะ คนใช้หลายหลายไผใช้ก็ว่าดี ฉันก็เลยอยากลองใช้เบิ่งหั้นล่ะ แต่ว่ามันจักบาทล่ะเธอ
เฮ้ย เงียบๆดิ พูดอะไรวะน่ารำคาญชิบหายเลย ไปนั่งที่อื่นเลยไป พวกคนอีสานพวกมึงน่ารำคาญว่ะ
อ้าว เป็นหยังคือเว้าแบบนี้วะคนอีสานแล้วมันเป็นหยัง
ถ้าไม่พอใจก็ไปนั่งที่อื่นดิ พูดเหี้ยอะไรฟังก็ไม่รู้เรื่อง
โอ๊ย ก็เรื่องของมึงตัว ซุมกูก็บ่ได้เว้านำมึง หล่อก็บ่หล่อแถมยังปากหมาอีกต่างหาก
มึงหุบปากเลยนะอีกระเทย กระเทยอีสานแบบมึงอะอนาคตอะก็คงไปขายตัวอยู่พัทยาแหละมั้ง ส่วนเพื่อนมึงอีกคน อนาคต ก็คงจะไปขายตัวเป็นกะหรี่เหมือนกันนั่นแหละ
เอ้า เป็นบ้าติเป็นหยังคือเว้าแบบนี้วะคนคือกันเป็นหยังต้องดูถูกกันนำอีกอย่างน่ะเฮายังบ่รู้จักกันเลยเด้อ
แล้วไงอะ ก็พวกมึงอะ มันทำให้กูหนวกหูเองนี่หว่า
แต่นี่มันพื้นที่สาธารณะเด้
ที่สาธารณะก็ควรมีมารยาทบ้าง พวกคนอีสานพวกมึงอะ ไร้มารยาท
เฮ้ย ปาปอบ เฮาบ่ต้องไปบอกกับมันดอก คนใจแคบแบบนี้นะเว้าหยังไปก็มีแต่เสียกับเสีย
เออ ไปไหนก็ไปเลยไป อย่าให้กูเจออีกเลยพวกบ้านนอก กูล่ะ ขยะแขยงคนอย่างพวกมึงอะชิบหายเลยว่ะ แม่ง
บักหล้า ช่วยซื้อขนมยายแหน่ มื้อนี้หมดมื้อ ยายยังขายบ่ได้เลย
ถ้ามันจะขายได้ยังไงอะป้า ก็ดูป้าแต่งตัวดิ สกปรกขนาดเนี้ย แล้วขนมป้า สะอาดหรือเปล่าก็ไม่รู้เนี่ยเผลอๆนะ คงใช้ตีนทำ เหมือนที่ในโลกออนไลน์เขาแชร์กันนะมั้ง
บ่จ้าบ่จ้า ป้าเฮ็ดสะอาดอยู่
สะอาดไม่สะอาด แล้วมันจะรู้ได้ยังไงอะป้า ก็พวกคนอีสานอะ มันก็สกปรกกันทั้งหมดนั่นแหละ แล้วดูอาหารแต่ละอย่างดิ เห็นแล้วจะอ้วกอะ
แล้วคนกรุงเทพแบบมึงอ่ะ มันวิเศษวิโสกว่าคนอื่นเขาตรงไหนวะ สิซื้อก็ซื้อ บ่ซื้อก็แค่ปฏิเสธป้าเพิ่นไป กูว่าบ่จำเป็นต้องมาเฮ็ดกิริยาต่ำๆดูถูกคนอื่นแบบนี้เลย
พูดอะไรของมึงวะ ฟังก็ไม่รู้เรื่อง พวกคนอีสานแบบพวกมึงอะนะ นอกจากจะไร้มารยาทแล้ว ขี้เสือกอีกนะ
กูแค่ทนฟังบ่ได้ที่มึงไปเว้าดูถูกป้าเพิ่นแบบนั้น ป้าเพิ่นก็แค่มาขายขนม บ่ทันได้เฮ็ดหยังให้มึงเลย บ่จำเป็นต้องมาดูถูกกันขนาดนี้ก็ได้
ถ้ากูพูดไม่ถูกตรงไหนอะ มึงก็ดูขนมป้าแกดิเนี่ย สกปรกจริงอะ แล้วมึงจะให้กูชมว่า ขนมป้าน่ากินจังเลยครับ อย่างนี้เหรอวะ กูตอแหลไม่เป็นหรอกวะ
ตอแหลบ่เป็น แต่ก็ควรฮู้ ว่าอิหยังควรเว้าอิหยังบ่ควรเว้า บ่แม่นมีแต่ปาก สักสิเว้าอิหยังก็ได้ กูสิบอกอิหยังมึงให้เด้อ ทุกคน บ่ว่าสิจนหรือรวย บ่ว่าสิอยู่ภาคใดก็ตาม จั่งใดมันก็คือคนคือกัน เพราะฉะนั้น มึงบ่มีสิทธิ์ที่สิมาเว้าแบบนี้กับไผทั้งสิ้น
แล้วยังไงอ่ะ ก็กูเกลียดคนอีสานแบบพวกมึงอ่ะ มีอะไรปะล่ะ
มึงสร้างคนอีสาน แล้วมึงมาอยู่อีหยังในที่ของคนอีสานวะ ให้กูถามมึงแหน่
กูไม่ได้มาอยู่ที่นี่หรอกว่ะ ดูดิมันนอกก็มันนอก ห้างก็ไม่มี มองไปที่ไหนอ่ะ ก็มีแต่วัวมีแต่ควาย แล้วก็พวกคนชั้นต่ำแบบพวกมึงอ่ะ
อันนั้นมันก็เป็นปัญหาของมึงแล้วล่ะ เพราะจั่งใด มึงก็บ่มีทางหนีพ้นอยู่แล้ว เพราะถ้ามึงสร้างคนอีสาน มีอยู่ทางเดียวที่มึงสิหลุดพ้นได้ก็คือ ฆ่าตัวตายไปซะ ต่อให้มึงไปอยู่ภาคใดก็ตาม มึงก็หนีบ่พ้นคนอีสานคือเก่า เพราะคนอย่างพวกกูอะ มีอยู่ทุกภาค เพราะคนอีสานทุกคน ก็คือคนไทยคือกัน มึงจำไว้ ป้าครับ เดี๋ยวผมสิซอยซื้อเอง บ่ต้องไปคุยกับมันดอก
จ้าลูก ขอบใจหลายๆเด้อ อั่น บ่เป็นหยังดอก ยายบ่หัวซาเพิ่นดอก ยายให้อภัยเพิ่น
ไม่ต้องมาให้อภัยกู กูไม่ได้ต้องการ
เป็นอิหยังหลายบ่นี่ลูกเป็นหยังหลายบ่
โอ๊ยเจ็บ
โอ๊ย
ไอ้บ้านนอกเอ้ย มึงเดินเหี้ยอะไรมึงเนี่ย
มึงสิบ้านนอก ขับเหี้ยอะไรวะ
มึงสิบ้านนอก กูคนกรุงเทพ
กูคนกรุงเทพเหมือนกัน สันดานเงี้ย คนอีสานชัวร์
ปากดีในสัตว์กระทืบแม่งไอ้เหี้ย ผมว่า พาไปโรงพยาบาลก่อนบ่ครับ เบิ่งทรง ขาเป็นตาหักแท้เลยนี่ เดี๋ยวผมโทรเอิ้นรถโรงพยาบาลมารับครับผม
เออ ป้าครับ ผมต้องขอบคุณป้าจริงๆนะครับ ที่ช่วยเหลือผม ไม่งั้นน่ะ ผมคงแย่มากแน่ๆเลย ญาติอยู่ที่นี่ก็ไม่มีสักคนเลยครับ
บ่เป็นหยังดอกลูก เฮาน่ะ มันคนไทยคือกัน อิหยังพอซอยกันได้ก็ซอยกันไปนั่นล่ะ ยายก็คือสิทนบ่ไหวดอก ถ้าเห็นคนเดือดร้อนอยู่ต่อหน้าต่อตาแล้วที่บ่ซอยน่ะ
ป้านี่ ใจดีจังเลยนะครับ
เอา วังหันยังด่าป้าดูถูกป้าอยู่เลย
ป้าครับ ผมต้อง ขอโทษป้าจริงๆนะครับ ที่ผมมีอคติกับคนอีสานมากเกินไปหน่อย เพราะผมอะ ไม่คิดที่จะอยากมาอยู่ที่นี่เลยครับ ผมโกรธพ่อ ที่พ่อให้ผมมาอยู่ที่นี่คนเดียว ผมก็เลยมีอคติกับทุกอย่างเลยครับ แต่ตอนนี้ผมรู้แล้วนะครับ ว่าทุกคนที่เนี่ย มีน้ำใจมาก ผมต้องขอบคุณป้ามากๆเลยนะครับ แล้วก็นายด้วยนะ
เออ บ่เป็นหยัง เราก็อยากให้โตรู้ไว้อย่างหนึ่งก็คือ ในโลกใบเนี้ย ยังมีมุมที่สวยงามอีกหลาย คนดีดีอีกมากมาย ที่พร้อมสิมอบสิ่งดีดีให้กับโต โดยที่บ่แบ่งชนชั้น แบ่งเพศ อายุ หรือแม้แต่แบ่งถิ่นที่อยู่อาศัย เหมือนที่โตกำลังได้ดูถูกซุมเราเอาไว้ คนอีสานน่ะเป็นคนดี มักช่วยเหลือคนอื่น บ่มีพิษมีภัยอิหยังดอก กลับกันดันเป็นคนในเมืองมากกว่า มักบ่เห็นอกเห็นใจกัน ก็เพราะว่าย้านเสียเปรียบกัน แต่คนอีสานน่ะบ่แม่นแบบนั้นเลย เราอยู่นำกันแบบพี่น้อง ไปไสก็ขอกินนำกันได้ โดยที่บ่ต้องซื้อ คุยกันได้เบิดทุกอย่าง ปานพี่น้องหรือญาติมิตรกัน เราแค่อยากให้โตรู้ว่าคนอีสานนี่ยังมีมุมดีดีอีกหลายที่โตยังบ่รู้ ลองเปิดใจใหม่เบิ่งซะเด้อ เปลี่ยนความคิดใหม่เบิ่ง แล้วโตสิอยู่โลกนี้ได้อย่างมีความสุข
อืม ตอนนี้เรารู้แล้วแหละ ว่าทุกคนที่เนี่ย มีน้ำใจกับเรามากจริงๆ ต่อไปนี้นะ เราจะเปลี่ยนความคิดตัวเองใหม่ แล้วก็เป็นเพื่อนที่ดีของคนอีสานทุกคนเลย
แนมตะเวนย้อยลงคิดฮอดบ้านเด ชีวิตต้องมาซาเซอยู่ในเมืองใหญ่ ฝ่ายผูกแขนเปื้อนฝุ่นที่แม่ผูกไว้ คอยเป็นกำลังใจให้มีแห่งสู้ เก็บเอาความยากเข็นมาเป็นต้นทุน วาสนาชีวิตบ่ดีคือไผ จากอีสานบ้านเฮามาอยู่เมืองไกล